บริษัท Polyherb Network จำกัด บริษัทเครือข่ายชั้นนำของคนไทย เป็นบริษัทผู้นำเทรนด์สุขภาพจากธรรมชาติที่เป็นธรรมชาติอย่างแท้จริง จึงค้นหาพัฒนาจุดร่วมระหว่างธรรมชาติและนวัตกรรมที่ทันสมัย เพื่อสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพจากสมุนไพรที่ดีที่สุดจากทั่วทุกมุมโลกให้เข้าถึงทุกคน ทุกเพศ ทุกวัย ตอบโจทย์ทุกกระแสของคนรักสุขภาพ เน้นการป้องกัน ซ่อม เสริม สร้าง ด้วยรากฐานที่มั่นคง Polyherb Network จึงนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมในการยกระดับคุณภาพการผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร คิดค้นและพัฒนาผลิตภัณฑ์คุณภาพด้วย 3 นวัตกรรมหลักที่ได้การรับรองมาตรฐานระดับสากล รวมถึงการคัดสรรวัตถุดิบที่ดีที่สุด ได้แก่ ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพในกลุ่มนวัตกรรม Herb Gel Nutrition กลุ่มนวัตกรรมมิลลิแคปแคปซูลซึ่งเป็นเครื่องบรรจุแคปซูลเจ้าเดียวในประเทศไทย และกลุ่มนวัตกรรมสารสกัดจากสมุนไพร ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพ มีความปลอดภัย คุณภาพคุ้มค่า ในราคาที่คุณซื้อได้ บริษัท Polyherb Network จำกัด ก่อตั้งโดยคุณทองเปลว สิริพรพิทักษ์ ประธานกรรมการบริหาร กลุ่มบริษัทมิลลิเมตรจำกัด นักธุรกิจผู้ประสบความสำเร็จ และเชี่ยวชาญในด้านอุตสาหกรรมเวชภัณฑ์ยา และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมากกว่า 40 ปี ด้วยวิสัยทัศน์ที่อยากเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดี มีงานทำ สร้างโอกาสในรายได้ที่มั่นคง จึงก่อตั้งบริษัท Polyherb Network จำกัด ภายใต้การบริหารงานโดย ดร.สุภัตรา แปงการิยา ที่สานต่อปณิธาน ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ ในการส่งต่อคุณภาพชีวิตที่ดี ให้กับนักธุรกิจ Polyherb ทุกท่าน ให้มีธุรกิจเป็นของตัวเอง และได้บริโภคผลิตภัณฑ์คุณภาพ ระดับสากล มาตรฐานการผลิตโรงงานเวชภัณฑ์ยา ด้วยเทคโนโลยีเครื่องจักรอันทันสมัย มูลค่ากว่า 1,000 ล้านบาท พร้อมรางวัลคุณภาพที่ได้รับการรับรองมากมาย ดร.สุภัตรา แปงการิยา นักบริหารคนรุ่นใหม่ ด้วยประสบการณ์การบริหารงาน หนึ่งในผู้บริหารบริษัทมิลลิเมตรจำกัด จนประสบความสำเร็จ บริหารงานภายใต้หลักธรรมาภิบาล ทำให้ Polyherb Network ก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง Polyherb Network จดทะเบียนอย่างถูกต้องจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า เป็นสมาชิก TDSA สมาคมการขายตรงไทย และจดทะเบียนสคบ.ธุรกิจขายตรง จดทะเบียนสคบ.ธุรกิจออนไลน์ พร้อมทั้งมีแผนธุรกิจที่ทำง่าย เน้นแบ่งปันและมั่นคง การเติบโตอย่างต่อเนื่องของบริษัท Polyherb Network จำกัดก้าวไปข้างหน้า สู่อนาคตด้วยวิสัยทัศน์ของผู้บริหาร เป็นที่มาของการสร้างเมืองแห่งความสุขของคนยุคใหม่ ณ คุ้มแสนสุข อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงราย ด้วยเงินทุนกว่า 3,000 ล้านบาท บนพื้นที่ 2,500 ไร่ ที่เต็มไปด้วยป่าไม้เบญจพรรณ ภูเขา และอ่างน้ำ ประกอบไปด้วย 9 โครงการแห่งอนาคต ทั้งพื้นที่เพาะปลูกพืชสมุนไพรออร์แกนิกขนาดใหญ่ โรงงานผลิตยาทั้งแผนปัจจุบันและแผนโบราณ พร้อมทั้งโรงงานสกัดสมุนไพรที่ใหญ่และทันสมัยที่สุด Polyherb คือคำตอบที่ดีที่สุดของธุรกิจเครือข่าย มุ่งเน้นการส่งต่อสุขภาพที่ดี ควบคู่ไปกับความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจ สร้างงาน สร้างอาชีพและรายได้ที่มั่นคง ภายใต้เครื่องมือและนวัตกรรมที่ทันสมัย ผลิตภัณฑ์คุณภาพสูง มาตรฐานระดับสากล สร้างแนวทางในการดำเนินธุรกิจอย่างมีประสิทธิภาพ นี่คือความพร้อมของบริษัทเครือข่ายของคนไทยที่ยิ่งใหญ่และมั่นคง ที่ทุกคนเข้าถึงได้ เพราะการมีสุขภาพที่ดีและรายได้ที่มั่นคง คือพื้นฐานแห่งความสุขอย่างยั่งยืน เพื่อส่งต่อความสุขสู่ทุกคน